สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโบสาวบ้านสวนจากช่องพรรณไม้ สไตล์ b bow คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะพาเพื่อนๆไปหาไม้โบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนกำลังตกมีความชื้นนะคะ ภายในสวนเนี่ยก็จะขึ้นเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะขึ้นเป็นกอเป็นพุ่มเลยนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ นี่ต้นเล็กต้นน้อยก็จะมีนะคะ เริ่มทยอยแตกใบออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมีดอกสวยๆเนี่ยออกมาให้เราได้ชมกันค่ะ นี่เห็นไหมคะ ตามในสวนก็จะขึ้นเยอะมาก นี่ก็ขึ้นปะปนกับหญ้านะคะ หญ้าตรงนี้บนจะยังไม่ตัดนะ เพราะว่ามันยังมีตัวว่านเยอะอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวให้ว่านมันออกดอกก่อน แล้วก็ให้มันพักหัวไปค่อยตัดนะ เสียดายนะคะ ดอกกำลังสวยๆค่ะ ขึ้นเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกก็เริ่มทยอยออกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือว่านมหาลาภนะคะ เป็นว่านไทยในโบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่หลายคนจะนิยมปลูกกันนะคะ แต่ว่าตามบ้านโบเนี่ยมันจะขึ้นเยอะนะคะ ตามในสวนนะคะ นี่ค่ะ เป็นพุ่มเป็นกอออกดอกสวยเลยนะคะ ลักษณะดอกก็จะออกจากซอกใบนะคะ เป็นช่อซี่ร่มชูตั้งขึ้นนะคะ จะมีดอกประมาณ 8-10 ดอกนะคะ ก้านช่อก็ยาวประมาณ 30-40 เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นเกสรตัวผู้นะคะ จะมี 6 อันนะ จะยื่นยาวออกมาแล้วก็โค้งขึ้นนะคะ มีตัวก้านนะคะ ก็จะยาวนะคะ ลักษณะกลีบดอกก็จะเชื่อมติดกันเป็นรูปกรวยแคบๆนะคะ ดอกก็จะมีสีส้มค่ะ จะออกดอกได้ปีละครั้งนะคะ แล้วก็ดอกจะดกในช่วงที่ดินเนี่ยมีความชุ่มชื้นเพียงพอนะคะ ก็คือก้านดอกนะคะ ที่จะแตกยอดขึ้นไปแล้วก็จะออกเป็นช่อดอกนะคะ ส่วนใบก็จะเป็นรูปหอกนะคะ กว้างประมาณ 8-10 เซนนะคะ แล้วก็จะมีความยาวอยู่ที่ 15-20 เซนติเมตรนะคะ ลักษณะของปลายใบก็จะมีความมนเล็กน้อยนะคะ ว่านมหาลาภก็จะขึ้นได้ดีในดินร่วนนะคะ แล้วก็ชอบน้ำปานกลางค่ะ แดดก็จะได้ครึ่งวันนะคะ แล้วก็นิยมขยายพันธุ์โดยการแยกหัวนั่นเองนะคะ เราจะนิยมปลูกกันเป็นไม้ประดับค่ะ และนี่ก็ตามในสวนนะคะ ต้นเล็กต้นน้อยก็จะเริ่มงอกแซมหญ้าขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะขึ้นปะปนกับบอนสีสาวน้อยปะแป้งนะคะ ซึ่งก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ ในช่วงที่ฝนตกแล้วก็มีความชื้นเพียงพอเนี่ย ไม้หัวพวกนี้ก็จะขึ้นมาเต็มสวนเลยค่ะ ส่วนนี้ก็คือตัวที่โบนำมาใส่กระถางไว้นะคะ เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาบอกว่าเวลาเขาอยากได้เนี่ย คือจะส่วนมากเวลาเขาสั่งซื้อก็จะได้เป็นหัวๆนะคะ ก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้ไม้ที่แบบบางทีส่งและพร้อมออกดอกเลยเนี่ย โบก็จะเลี้ยงไว้ในกระถางนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาเลี้ยงนานอยู่นะคะ เพราะดอกเขาจะออกแค่ปีละครั้ง เราก็ต้องเลี้ยงในกระถางไว้นะคะ แล้วก็เมื่อถึงเวลาที่จะออกดอกระหว่างเดือนกุมภาถึงเมษานี่แหละค่ะ อาจจะยาวกว่านั้นก็ได้นะคะ เราก็สามารถส่งให้ลูกค้าได้เลยนะคะ เมื่อลูกค้ารับของก็จะได้ชมดอกสวยๆได้เลยค่ะ ดินหินดินทรายนะคะ ถ้ามีความชุ่มชื้นเขาก็จะขึ้นมานะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับดอกว่านมหาลาภเองนะคะ เขาก็บอกว่ายังสามารถนำไปจัดเจกันนะคะ ปักเป็นเจกันได้สวยๆอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็จะมีความคงทนอยู่ประมาณ 3-5 วันนะคะ เราก็สามารถนำมาใส่แจกันนะคะ เพื่อตั้งประดับสวยๆได้เลยนะคะ สำหรับว่านมหาลาภเองก็มีความเชื่อตามโบราณนะคะ ว่าเป็นไม้ปลูกเสี่ยงทาย จะให้โชคลาภความร่ำรวย และก็ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตค่ะ และนี่ก็จะได้เป็นแจกันสวยๆนะคะ ซึ่งเมื่อเราได้ใส่แจกันไว้แล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปวางในที่ที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็เพิ่มความสวยแบบเก๋ๆได้ดีอีกด้วยนะคะ ไม้มงคลที่ดอกสวยแล้วก็ชื่อดีด้วยค่ะ